สวัสดีค่ะ น้องปริมนะคะวันนี้เราก็จะมาอยู่ในวันละข้อก็เก่งได้ ข้อที่หกสิบเก้ากันค่ะ เขาบอกว่าจำนวนทั้งเจ็ดตัวนี้นะคะ เป็นตัวอักษรเลยตั้งแต่ A ถึง G เนี่ย เป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็นศูนย์ ก็คือเป็นจำนวนนับนั่นเองนะคะ แล้วก็เรียงติดกันจากน้อยไปมาก เช่น ถ้า A เนี่ยเป็นหนึ่ง B ก็จะเป็นสอง C ก็จะเป็นสาม ตัวต่อไปก็จะเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ โอเค แล้วก็จากนั้นเขาบอกว่าผลรวมของจำนวนทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทั้งเจ็ดจำนวนเนี่ย เป็นกำลังสามสมบูรณ์ แล้วก็ C บวก D บวก E นะคะ ก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ จงหาค่าที่น้อยที่สุดของ D ที่เป็นไปได้นะคะอ่ะก่อนอื่น เอ่อ เราจะมาดูที่ประโยคสีเขียวตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่าเป็นกำลังสามสมบูรณ์เนี่ย น้องปริมขอเขียนเป็น m ยกกำลังสามก็แล้วกันนะคะ อ่า ก็คือทั้งหมดนี้เนี่ยสามารถเขียนอยู่ในรูป m ยกกำลังสามได้ แล้วก็ c บวก d บวก e นะคะ ให้เป็น n ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ กำลังสองสมบูรณ์นะคะ แล้วก็จากนั้นเราจะให้อ่ะ ให้ a นะคะ เขาบอกว่าเป็นจำนวนเรียงติดกันเนี่ย แสดงว่าถ้าเรากำหนดให้ a นะคะ มีค่าเป็น x อ่ะ แล้วก็จะได้ว่าจำนวนต่อไป b เนี่ยก็จะต้องมีค่ามากกว่า a เป็นหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น x บวกหนึ่งอ่ะ ก็คือเป็นจำนวนนับที่เรียงติดกันนะคะ แล้วก็ c เนี่ยก็จะเป็น x บวกสอง เพิ่มแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย d ก็จะเป็น x บวกสามนะคะ แล้วก็จากนั้นมี d e f อ่ะ โอเคนะคะ ได้ทั้งเจ็ดตัวแปรเนี่ยกำหนดได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะได้ว่าในกรณีสีเขียวนี้นะคะ ก็จะเป็น x บวก x บวกหนึ่งนะคะ แล้วก็บวก บวกไปจนถึง x บวกหกนั่นเองนะคะ จะได้ค่าเท่าเท่ากับ m ยกกำลังสามนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ย ตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดตัว ดังนั้น ทุกตัวนะคะ ประกอบด้วย x หมดเลยนะคะ อย่างละตัวนั่นเอง ดังนั้นก็จะรวมกันได้เป็น เจ็ดเอ็กซ์ นะคะ แล้วก็หนึ่งบวกไปเรื่อยๆจนถึงหกเนี่ย อ่ะ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหกนะคะ ใช้สูตรเป็น n คูณ n บวกหนึ่งส่วนสอง ก็คือ อ่ะ หกคูณเจ็ดนะคะ แล้วก็ส่วนสองนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ m ยกกำลังสามนะคะ จากนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะดึงทำการดึงตัวร่วมเจ็ดออกมานั่นเอง เราก็จะได้เป็น เจ็ดคูณวงเล็บ x บวกสาม มีค่าเท่ากับ m ยกกำลังสามนะคะ แล้วก็จากนั้นมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกประโยคนึงนะคะ มาดูที่อีกประโยคนึงเลย เขาบอกว่า c บวก d บวก e เนี่ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์นะคะ ดังนั้น c c ก็คือ x บวกสองอ่ะ x บวกสองบวก x บวกสามแล้วก็บวก x บวกสี่นะคะ อ่าตรงนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะรวมกันได้เป็น สาม x บวกเก้าเท่ากับ n ยกกำลังสองดึงตัวร่วมออกมานะคะได้เป็นสามคูณวงเล็บ x บวกกับสามนะคะได้ค่าเท่ากับ n ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็จะจับอ่าสองตัวนี้นะคะที่เป็นตีกรอบสีชมพูไว้นะคะทั้งสีเขียว แล้วก็สีม่วงตรงนี้นะคะอ่า เอามาหารกันนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่าตรงนี้นะคะอ่าเดี๋ยวใช้เป็น m นะคะอ่า m ยกกำลังสามแล้วก็หารด้วย n ยกกำลังสองนะคะก็จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดคูณวงเล็บ x บวกสาม ส่วนด้วย สามคูณวงเล็บ x บวกสามนั่นเองค่ะอ่าแล้วเราก็จะหารด้วยตรงนี้นะคะสามารถตัดกันได้เลย x บวกสามทั้งบนทั้งล่างนะคะโอเคเราก็จะได้เป็น m ยกกำลังสามส่วนด้วย n ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสามนะคะย้าย n ยกกำลังสองขึ้นไปคูณได้ว่า n m ยกกำลังสามเนี่ยมีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสามนะคะ คูณด้วย n ยกกำลังสองนั่นเองค่ะ โอเคพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเอ่อ เราได้ว่าอ่าตรงนี้นะคะคือเขาบอกว่าเป็นผลรวมเนาะแล้วก็ทุกจำนวนเนี่ยตั้งแต่ a ถึง g เลยจะมีจะเป็นจำนวนเต็มนะคะมีเป็นจำนวนนับนั่นเองดังนั้นเราก็จะได้ว่าค่าของ m ยกกำลังสามแล้วก็ค่าของ n ยกกำลังสองเนี่ยก็จะต้องเป็นจำนวนเต็มด้วย อ่ะตรงนี้นะคะเป็นจำนวนนับอ่ะจำนวนนับนั่นเอง จำนวนนับนะคะโอเคได้เป็นแบบนี้เลย แสดงว่าเราก็จะได้ว่าตรงนี้เนี่ยตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นอ่ะ เจ็ด n ยกกำลังสองนะคะต้องหารด้วยสามได้ลงตัวนั่นเองนะคะ ลงตัวซึ่งเรามาดูที่ตรงนี้นะคะเอ่อสามเนี่ยเจ็ดหารด้วยสามไม่ลงตัวแสดงว่าเราก็จะได้ว่า n ยกกำลังสองเนี่ยก็ต้องหารด้วยสามลงตัวแล้วก็ n เนี่ยก็ต้องหารด้วยสามลงตัวนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่าตรงนี้นะคะจากตรงนี้ n ก็ต้องหารด้วยสามลงตัวนั่นเองเหมือนกันนะคะ อ่า โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้า เราเราก็จะกำหนดเลยนะคะว่าให้ n เนี่ยมีค่าเป็น สาม เค นั่นเองนะคะโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเราก็จะได้ว่า m ยกกำลังสามเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเศษเจ็ดส่วนสามแล้วก็คูณ n คูณ n นะคะ ซึ่ง n เนี่ยตรงนี้แทนค่าไปเลยเป็น สาม เค คูณ สาม เค นะคะ ตัดเลขตรงนี้ทิ้งไป ตัด สาม กับ สาม ตรงนี้นะคะ เราก็จะเหลือเป็น เท่ากับ เอ่อ เหลือเป็น สาม แล้วก็คูณกับ เจ็ด แล้วก็คูณ k คูณ k นะคะ เราจะเขียนแยกเป็นแบบนี้ก่อน ซึ่งเราก็จะได้ว่า สาม กับ เจ็ด นะคะ สาม กับ เจ็ด เนี่ยตรงนี้นะคะ เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเอง อ่า สาม ทั้ง สาม ทั้ง เจ็ด เลยนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้น แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น m ยกกำลังสาม ซึ่งเกิดจาก m คูณ m คูณ m นะคะ ดังนั้นถ้าก็คือตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถแยกได้ต่อแล้วนะคะ ดังนั้นถ้าจะให้ได้ค่า m ที่น้อยที่สุดเนี่ย แล้วก็เราก็จะได้ว่า m นะคะ m จะมีค่าเท่ากับ สามคูณเจ็ด นั่นเองค่ะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ m ก็จะมีค่าเท่ากับ สามคูณเจ็ด นะคะ นี้เนี่ยจะเป็นค่าที่น้อยที่สุดของ m แล้วนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ก็จะทำให้ k นะคะ ก็จะมีค่าเป็น ยี่สิบเอ็ด ด้วย เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะเป็น อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า สามคูณเจ็ด ด้วยเหมือนกัน สามคูณเจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็น สามคูณเจ็ด ด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค อ่า แล้วก็คูณกันแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ย ทั้งสามทั้งเจ็ดเนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะ เราก็ไม่สามารถแยกได้เป็นจำนวนน้อยกว่านี้ไปได้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ดังนั้น ตรงนี้นะคะ เราก็จะแทนค่าไปเลย อ่า มาดูตรงนี้นะคะ พอเราได้ค่า m ที่น้อยที่สุดแล้วนะคะ ก็จะได้ว่า อืม m เป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเราจะหาค่าของ x บวกสามเนี่ย ก็จะได้เป็น อ่า ย้ายเจ็ดไปหารนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็น m ยกกำลังสามก่อนนะคะ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด จากนั้นย้ายเจ็ดไปหารนั่นเอง อุ้ย ย้ายเจ็ดไปหารนะคะ โอเค แล้วเราก็จะได้ว่า x บวกสามเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ตัดเลขตรงนี้นะคะ ตัดเจ็ดกับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเหลือเป็น สาม นั่นเอง ดังนั้น สามคูณยี่สิบเอ็ด คูณยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ อ่า พอเราได้เป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เขาให้เราหาค่าของ d นั่นเองนะคะ จากโจทย์เมื่อกี้เลย ดังนั้นซึ่งค่าของ d เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ มีค่าเป็น x บวกสาม นั่นเองนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็สามารถตอบค่านี้ได้เลย ว่า m เนี่ย เอ่อ ค่าของ d เนี่ย มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม นะคะ โอเค ก็จะเป็นคำตอบของเราค่ะ ก็จะจบไปแล้วนะคะ สำหรับวันละข้อก็เก่งได้ข้อที่ หกสิบเก้า ค่ะ